แป๊บนึงนะครับ
อะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง สักที่หนูชอบสตั๊ปปลาช่อนตัวใหญ่ ต้มยำน้ำใส หนูชอบชอบมาเป็นเสร็จเชฟทับเบิลชั้นดีเชิญกระดอนแลบเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบ แต่มีอีกสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่อ
อุ้ยมาแล้ว
ไม่
ไปครับเขาออกไปหมดแล้ว <laughs> ไม่เห็นเรียกเลย เดินไหวไหมครับเนี่ย
อืม
หึ ไหว
แต่ไม่ไหว
เดินไหว
ไม่ไหว
ไหว
ไม่ไหว
ไหว ไหวไปเร็ว
ไม่ไหว
ไปเร็ว
ไม่ไหว
เดี๋ยว นอนที่นี่ไม่ได้นะครับ
อืมนั่นสิครับทำไงดี
เดี๋ยวดันก็ได้ <laughs> เอ้า ต้องทำอะไรครับอันนี้ก็ต้องทำอะไร
ช่วยหน่อย
หึ
ช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยอะไรครับ
ขอขี่หลังหน่อย
หึ ไม่ได้
ทำไม
จับแขนพาไปได้อยู่ครับ
ขอขี่หลังหน่อย
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไปเร็วครับไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ขอขี่หลังหน่อยนะ
ได้หนึ่งอย่างครับจะเอาอะไร ระหว่างไปส่งที่บ้าน
ขี่หลัง
<laughs> กับที่นี่
อ๋อไม่ได้จริงเหรอ
หึให้เรียกก่อน
ไม่ได้เหรอ
ให้เลือกครับ
ไม่ได้เหรอคะ
ให้เลือก
อืม
อืมอะไรอ่ะ ไม่หึอะไรทั้งนั้นแหละ อ๋อ อ๋อนี่คือเลือกไปส่งที่บ้านใช่ไหม <laughs> ไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้วอะอ๋อไหนวะอุ้ยรถแรงจังนะโหออกมาทีฟ้าสว่างเลยเหรอครับเนี่ยแก้วเดียวนี่อยู่ได้ทั้งคืนเลยเหรอครับโดนของแรงเหรอครับ
ก็มีคนบอก
ตอนนี้ก็ยังไม่หายเหรอครับ
หายแล้วค่ะ
สว่างเลยเคยเที่ยวถึงเช้าไหมครับเนี่ย
ไม่เคย
ดีแล้วครับอย่าไปทำอะไรแบบนั้นเลยครับบ้านอยู่ไหนนะหาก่อนนะแป๊บนึงมีแมปไหมครับบ้านหึมีแมปหรือเปล่า
ตรงนี้ค่ะ เลี้ยวขวาเนี่ย
<laughs> เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยหึ
ไม่เป็นอะไร
เป็น
ใครไม่เป็น
อุ้มไม่ได้ต้องเลือกได้หนึ่งอย่างสิ
ทำไมอุ้มไม่ได้
เจ็บแขนนะครับแขนซ้นมา
อ้าว แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรก
ก็ก็ไม่อยากพูดให้อันนั้นไงครับอุ๊ยอ๋อลืมไปได้อยู่ครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับล็อกรถด้วยครับเอ้า <laughs> แล้วกลับไงครับทีเนี้ย
ให้เอารถหนูกลับไปเลย
นอนนี่ได้ไหมครับขอนอนด้วยได้ไหมอุ๊ยคิดอะไรนะอ้าวแล้วไหนแว่นนะครับ
อ้าว
<laughs> อุ้ย airdrop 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 ไปหนึ่ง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  ตู้เสื้อผ้าอยู่ไหน ตู้เสื้อผ้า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 เฮ้ยสิบวิ สิบวิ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 เอ้า โอเค อุ้ยคิดงั้นได้ไงครับใจเย็น อะไรนี่พิมพ์ซะ ใจเย็นนะครับผมผมไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ และไม่ได้พูดในเกมด้วยนะครับผม ผมแค่แซวเล่นของผมปกตินะครับ คิดอย่างนั้นได้ไง อุ้ยไปไม่ทันครับผม
เขาไม่ทันเหรอ แว่นมันต้องไปใส่ที่ร้านอะ
เอ้าก็ไม่ทันเหมือนกัน ก็ไปไม่ทันเหมือนกันนี่นา เอ้า
อะไร
คนที่ห้าสิบเก้ากับหกสิบยืนอยู่นี่เหรอครับเนี่ย เอ้าแล้วคุณ อุ้ย ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ก็ไม่ทันเหมือนกันนั่นแหละ
ร้านไหนครับร้านนู้นนะ
อืม
เอาหายเมาแล้วนี่แป๊บเดียวเอง
ก็ดีขึ้นแล้วครับ
อ๋อ แว่นต้องไปเอาที่ร้านแล้วทำไมถึงต้องไปเอาที่ร้านนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะมันหายไปเลย
ใช่ครับผมก็ ต้อง save ตัวเองเหมือนกันครับผมเข้าใจครับผมก็ติดตามข่าวอะไรตามอะไรก็ผมก็ต้อง save ตัวเองอยู่แล้วผมไม่ไม่ทำอะไรพวกนั้นแน่นอนครับมันจะไม่เกิดขึ้นกับผมแน่นอนครับเรื่องอะไรพวกนั้นอะ มันหนักครับผมรู้ว่าถ้ามันโดนแล้วมันหนักเรื่องเนี้ยผมก็เลยไม่ไม่ไม่มีความคิดแบบนั้นอยู่แล้วครับ เฮ้ยโทษทีครับ
นี่ไง
ใช่ชิวๆครับผม อันนี้แจ้งไว้ก่อนผมไม่ได้มีเจตนาอะไรพวกนั้นครับเผื่อ
ไปไหน
พี่ๆดูแล้วแบบอาจจะแบบเอ้ยคิดแบบนั้นไปอะไรเงี้ยผมก็แค่แจ้งไว้ก่อนว่า อ้าวแล้ว ตอนแรกหายไปไหนครับ
ตอนแรกมันเหมือนใส่เกาะอยู่แล้วมันก็หาย
อืมอุ้ยเสียงปกติแล้วไปดีกว่า
ใช่
สร้างแล้ว
เออ
<laughs> เอ้าถึงบ้านแล้ว ก็งั้นต้องไปส่งก่อนหรือเปล่าครับสั่งแล้วนี่ ใช่ไหม
เมาอีกแล้วอ่ะ
อื้อหือ เดี๋ยว
มันกลับมาเมาอีกแล้วจริง
เมาอะไรครับอันนี้เมาอะไรเมาอะไรครับอันนี้
ๆไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชูนิ้วเลยเหรอครับใจเย็นนะครับผม คนในแก๊งดุแน่มาอยู่กับหนุ่มอะ โดนแน่
ไม่โดนหรอกใครจะดุหนู
โดนแน่
ใครจะดุหนู
โดนแน่ครับ
โอ้ย
นิสัยไม่ดีหนีแก๊งมาอยู่กับหนุ่ม
อ้าว ทำไมอ่ะ อยู่ไม่ได้เหรอคะ ไม่อยากอยู่ด้วยกันเหรอ
อยู่ได้แต่ก็ต้องมีหน้าที่ต้องทำไม่ใช่เหรอครับ หึ
ก็วันนี้ไม่ทำอะไรไง
แบบนี้ไม่ แบบนี้ไม่โอนะครับ
ก็วันนี้มันไม่ได้ทำอะไรไง
ไม่ทำอะไรครับนู่นไงอยู่ข้างบนนั่นนะครับตั้งสี่สิบห้าสิบคน
มัน ไม่คือมันเล่น
แถวนี้มีนกบินด้วยเหรอครับไม่ไม่เห็นเลยแต่ว่าได้ยินเสียงนกไหนนก
อยู่ บนโน่นหรือเปล่า
ไหนครับ
นกอยู่บนท้องฟ้าหรือเปล่า
นกอยู่บนท้องฟ้าแล้ว
แล้ว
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 แล้วอะไร
แล้วน้องสนใจมาอยู่ข้างพี่ไหมจ๊ะ อ๋ออาจจะยังนะ
แล้วอะไร
ไม่มีอะไรครับผม นกบินอยู่บนท้องฟ้าคงไม่ไม่ลงมาแล้วเพราะว่านี่ครับ อินทรีอยู่นี่
อันนี้เป็นนกเหรอ
เป็นอินทรีครับเป็นพญานก
อ๋อ ที่จังอยากกอดอะ
หึ อะไรนะครับแปลก
ที่จังอยากกอดอ่ะ
ๆก็อะไรครับ
อยากกอดอ่ะ ไม่ได้กอดมาหลายวันแล้วอ่ะ
ก็ตอนกลับมาไม่มาคุยเองครับช่วยไม่ได้
ไม่มาคุยอะไร
ตอนกลับมาก็เลือกที่จะไม่สนใจ
ใครไม่สนใจ
ตอนนี้มา ขอกอดไม่ได้นะครับ
นะขอกอดได้ไหม
หึ
ขอโทษ
ไม่ได้ครับ
ขอกอดได้ไหมคะ
ไม่เกี่ยวนะครับ
กอดได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ เราต้อง
เราต้อง ต้องอะไร
ต้องทำวันที่กลับมาสิอันนั้นน่ะเหมาะสมอยู่แต่อันนี้มาเมาแล้วก็มาขอกอดไม่ได้
อ๋อย้อน ย้อนหลังไง
ย้อนหลังอะไรครับ ความรู้สึกมันย้อนหลังไม่ได้นะ
ความรู้สึกก็ยังอยู่ไง ก็อยากกอดทุกวันนั่นแหละ
หึ เดี๋ยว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 
ก็อยากกอดทุกวันนั่นแหละ
ได้ไง
ทำไมจะไม่ได้
หึ
ทำไมจะไม่ได้
ก็กอดสิจะยืนทำไมเราก็ยืนอยู่เนี่ยไม่ได้ครับผม
ทำไมคะ
ห้ามฉวยโอกาส
ทำไม อืม ไม่ได้จริงเหรอ
ไม่ได้ครับไม่ได้เพราะว่า เราต้อง ให้คุณค่ากับสิ่งที่มันมีค่าไง
ก็นี่ไง
ยิ่งเราให้ความสำคัญกับอะไรมันก็จะมีค่ามากเท่านั้น
ก็ให้ความสำคัญมากๆนี่ไง
ที่ผ่านมา คนเก่าเขา ได้กอดตลอดเวลาเลยเหรอครับ
ไม่นะคะ
อ้าว ก็ทนได้นี่
อืม
นึกว่าจะคุยกับคนเก่ามาแล้วกอดตลอดเวลา ถ้าถ้าเป็นแบบนั้นก็จะบอกว่าทำให้ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่อะ ไม่กอดตลอดเวลา
อืม คนเก่าขอกอดแล้วเขาให้กอดเลยเหรอครับ หรือว่าไม่ต้องขอเขาก็ให้กอด
ไม่รู้ไม่อยากจำ
หืม ทำเป็นจำไม่ได้
ก็จำไม่ได้จริงๆอ่ะ
ไม่เชื่อหรอกครับคีโม
พูดจริงจำไม่ได้แล้ว
จะมาใช้ ขอกงขอกอดได้ไงไม่ได้ครับ กลับมาแล้วไม่นี่เอง
ก็ ก็ไม่ได้กอดนานแล้วอ่ะ
ก็ใช่ไงครับ แล้วคิดว่าอยากกอดเป็นคนเดียวหรือไง กลับมาเนี่ย เหยียบที่พื้นเนี่ยโทรหาคนแรก
ก็ พี่งอนหนูอ่ะ
ไม่สนใจ แล้วแต่ รับเรื่องแบบเนี้ย
ก็เลยต้องหาวิธีก่อนว่าจะง้อยังไงดี
โอเคครับ อด
อ้าว
แต่ว่าได้อยู่ด้วยตั้งนานก็คุ้มแล้วไม่ใช่เหรอครับ ก็ไม่ได้เสียอะไรนี่
ก็ใช่
หึ จะเอาหมดทุกอย่างไม่ได้นะ
ไม่ได้เหรอ
ของอร่อยอ่ะค่อยๆกินอย่ามูมาม เดี๋ยวจะไม่เหลือไปกินวันอื่นนะ
อุ้ย โอเค
ถ้าทำหมดทุกอย่างแล้ว ในวันต่อไปมันก็ไม่มีอะไรพิเศษแล้วสิครับใช่ไหม
มันก็พิเศษทุกวันหรือเปล่า
ความพิเศษมันจะลดลงทุกครั้งที่เราทำไป จริงไหมครับ
อืมคิดงั้นเหรอ
ใช่ นี่มันคือปกติของมนุษย์เราทำอะไรไปแล้วหนึ่งครั้งเท่ากับว่าก็มีความจำไปแล้วไง
โอเค
แล้วครั้งต่อไปมันก็ไม่ได้รู้สึกเท่าเดิมอะหรือว่าไม่จริงครับเรื่องนี้
สำหรับหนู
หึ เรามองว่าไง
อืม
อันนี้มุมมอง ส่วนตัวเฉยแล้วเรามองว่าไง
ก็อาจจะแล้วแต่มั้ง แล้วแต่แบบ
หึ
แล้วแต่ว่าเรื่องที่ทำคืออะไร
เราจะไปพูดถึงเรื่องอื่นได้ไงครับในเมื่อพูดถึงเรื่องนี้อยู่อะ
ฮะ
หืมเฮ้ยเสียงนี้มาอีกแล้วเฮ้ย
ก็ บางทีก็
เสียงนี้มาอีกแล้วโคตรชอบเลยหืม
ไม่รู้อ่ะ
หืมเสียงที่เหมือนในรถอะ เสียงโคตรเหมือนเด็กอะ หืม แบบหืม เฮ้ย ทำได้ไงอะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปแล้วนะครับ
โอเคครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันครับผม
เจอกันครับ
ตอนในเนี่ยตอนที่เขาอยู่ในรถอะ แล้วเขาทำเสียงเนี้ย เข้า อ๋อเราเดี๋ยวปิดบ้าน อ่าเดี๋ยวยืนตรงนี้ก่อนก็ได้ครับผมเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนครับอยู่นี่ดีกว่า <coughs> อืมมึงยืนกันซะ อื้อหือยืนกันแน่นเลย ทำอะไรครับ บ้านตัวเองไม่ใช่เหรอ แอบอะไรครับ
ใช่
เราเดินออกไปได้แต่ว่าเดี๋ยว
เห็น เห็นพี่แอบ
หืม
เห็นพี่แอบ
เป็นอะไรหรือเปล่านี่
ไม่เป็นไร
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันนะครับ
เจอกันครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปส่งหน้าบ้านครับผม
โอ้
อะไรครับอะไร
ไม่มีโอกาสให้หายเลยอ่ะ
ต้องอันนี้ครับตม แล้วยืนทนมาอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวไปส่งเข้าบ้านนะครับผม เอาเลยครับ
เอารถลงไปนะใช่ไหม
ภารกิจส่งเข้าบ้าน ไปเลยครับ
เอารถลงไปนะใช่ไหม
ได้ครับ แต่ว่ารถล็อกนะครับ โอเค ถึงเวลายำตอก ไปครับผม ขอบคุณขวัญในพี่ๆทุกคนนะครับผมอาจจะไม่ได้อ่านชื่อพี่ๆคนไหนขอโทษด้วยนะครับผมเมื่อกี้พอดีว่าเล่นอยู่ในเกมอยู่ขอโทษด้วยนะครับผมของขวัญขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหัวใจที่กดให้กันนะครับแล้วก็ขอบคุณการติดตามการกดแชร์ก็ของขวัญทุกชิ้นเลยนะครับผม ขอบคุณครับ อุ้ยเข้ามาดูเลยครับ <laughs> โอ้ เพิ่งเห็นสวัสดีครับ เดี๋ยวกลับไปนี่ครับไปเปลี่ยนชุดกันแล้วเดี๋ยวกลับมาที่บ้านหัวใจเอ้ยไม่ใช่บ้านซีเจ